ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องการแก้อสมการเศษส่วนพหุนามกันต่อนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วคลิปที่1นะครับ เราทำกันไปทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ก็จะเป็นข้อที่ยังไม่ยากมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของสมการเศษส่วนกับอสมการก็จะผสมกันอยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วกลับไปดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำวันนี้ วันนี้เนี่ยจะมีอีก 5 ข้อนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะการแก้อสมการกำลังสองที่ อาจจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเก่าที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่านักเรียนได้ดูของเก่าเนี่ย มันจะต่อกันติด แต่ถ้าเกิดยังไม่ดูย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับการนำเสนอในการสอนคณิตศาสตร์นะครับ คิดว่าน่าจะทำเรื่องที่ มันงงๆหรือว่า มันมีความซับซ้อนเนี่ยนะครับ ครูก็พยายามเรียบเรียงขั้นตอนแล้วก็ทำให้มัน น่าจะง่ายขึ้นแหละนะสำหรับใครที่ ดูอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้มี 5 ข้อ ข้อที่ 11 จนถึงข้อที่ 15 นะครับ ไปเริ่มกันที่ข้อ 11 ก่อนเลยนะครับ ข้อที่ 11 นะครับ โจทย์บอกว่าx ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับ ข้อนี้จะแตกต่างจากข้อที่เราเคยทำมานะครับ เนื่องจากว่านักเรียนพิจารณาที่ตัวส่วนก่อนเนี่ย จะเห็นว่าตัวส่วนมันเป็น x กำลัง2บวก1นะครับ ซึ่งตรงนี้ให้นักเรียนรู้ไว้เลยนะครับ ตัวที่ยกกำลังสองยังไงก็ต้องเป็นบวกอยู่แล้วนะครับ แล้วมีการบวก1เข้าไปอีกอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่า ให้พิจารณาตัวส่วน นะครับ ปรากฏว่า x กำลังสองบวก1มันมากกว่า0เสมอครับ ทุกค่า x เลย นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตามที่เราเคยทำมาเราจะบอกว่าอ่ะตัวส่วนติดอะไรให้ยกกำลังสองตัวส่วนแล้วค่อยเอาไปคูณใช่ไหมครับอันนั้นอยู่ในกรณีที่ครูบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าการที่จะเอาอะไรไปคูณในอสมการเราจะต้องรู้ว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้เราจะขจัดปัญหานั้นโดยการนำมันไปยกกำลังสองก่อนเพื่อให้มันเป็นบวกแล้วค่อยคูณนะครับแต่ข้อนี้ ถามว่าเรารู้ไหม ว่าตัวส่วนเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ ข้อนี้เรารู้นะครับนะพิจารณาจากตัวส่วน x กำลังสองบวก1เนี่ยจะมากกว่า0เสมอครับทุกค่า x เลยแสดงว่าเรารู้ครับว่ามันเป็นบวกแน่ๆนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย คูณได้เลยครับหรือพูดง่ายๆคือเราจะจับย้ายข้างได้เลยโดยที่เครื่องหมายอสมการไม่เปลี่ยน นะครับไม่ต้องไปยกกำลังสองแล้วนะเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็จะลดขั้นตอนความยากลงไปนะครับไม่ต้องยกกำลังสองคูณได้เลยเหมือนย้ายข้างสมการปกติเลยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นครูจะบอกว่า ตัวส่วนติดอะไรบ้างตัวส่วนจะติด x กำลังสองบวก1นะครับในข้างซ้ายส่วนข้างขวาติด2ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกำจัดให้มันหมดนะครับก็เอา2กับ x กำลังสองบวก1คูณ นะครับสังเกตว่า x กำลังสองบวก1ไม่ต้องยกกำลังสองใช่ไหมครับ หรือนักเรียนจะบอกว่าคูณไขว้เลยก็ได้นะความหมายเหมือนกัน นะครับข้างซ้ายก็จะได้ 2x เห็นไหมครับแล้วก็ข้างขวาก็จะเป็น x กำลังสองบวก1นะเหมือนกับเนี้ยเอา2ขึ้นไปคูณ x นะครับ x กำลังสองบวก1ก็ขึ้นไปคูณกับ1นะครับ ง่ายไหม นะดูแล้วง่ายเลยนะครับ พอมันเป็นแบบนี้ก็ย้ายข้างครับนะ x กำลังสองอยู่ข้างขวานะครับแต่ว่าครูจะไปเขียนข้างซ้ายนะ 2x นี่จะย้ายมาลบนะครับ พอไปเขียนข้างซ้ายครับนักเรียนก็จะเป็น x กำลังสองลบ 2x บวก1ครับแล้วเครื่องหมายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ0นะฮะสลับกันนั่นเองนะครับ พหุนามที่ได้ครับกำลังสองตัวนี้คุ้นนะครับคุ้นนะรูปแบบฟอร์มนี้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์แน่นอนเลยนะครับจัดอยู่ในรูป x ลบ1ยกกำลังสองครับมากกว่าหรือเท่ากับ0มีแค่นี้เลยนะครับเพราะนั้นใครที่ดู เรื่องเก่าที่ครูเคยสอนเคยเจอแบบนี้ไปแล้วนะครับแล้วครูก็บอกว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ นะเราก็จะใช้ การแยกกรณีก่อนนะครับคิดกรณีเท่ากับขึ้นมาก่อนนะครับว่าเท่ากับ0เนี่ยเมื่อไหร่เมื่อ x เท่ากับ1อันนี้คือต้องมีคำตอบนี้อยู่นะครับต้องมีคำตอบนี้อยู่ แล้วตัวอสมการล่ะ ตัวอสมการคือ มันติดกำลังสองก็เลยตัดทิ้งครับตัดทิ้งความหมายก็คือเอาไอ้ x ลบ1ยกกำลังสองมาหารนะเพราะฉะนั้นอสมการนี้เรียนได้เป็น1มากกว่าหรือเท่ากับ0แบบนี้ครับ ตัวแปรไม่มีแล้วนะครับหายไปเพราะฉะนั้นในกรณีลักษณะแบบนี้ครูเคยอธิบายไปแล้วว่าให้พิจารณาที่ตัวอสมการนั่นเองว่ามันจริงหรือไม่จริง มันจะถูกแยกเป็น2กรณีก็คือถ้าเป็นจริง ก็จะตอบได้ทุกจำนวนนะครับ ได้ทุกจำนวนจริง R เลยเป็นตอบเป็นเซต R เลยเซตจำนวนจริงได้เลยแต่ถ้าเกิดสมการที่ได้ไม่จริง ก็จะกลายเป็นว่าไม่มีคำตอบหรือว่าตอบเป็นเซตว่างนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเห็นว่า1มากกว่าเท่ากับ0จริงนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ เป็น ทุกจำนวนจริง R ตอบเป็นเซต R ได้เลยนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีทำมีแค่นี้นะ ใช้เรื่องเก่าเข้ามาช่วยนิดหน่อย นะครับ พอเป็นจำนวนจริง R เนี่ยไอ้ตรง1เนี่ยมันก็รวมอยู่แล้วใช่ป่ะเราก็ไม่ซีเรียสแล้วเราตอบได้ทุกจำนวนจริงอยู่แล้วนะครับ นี่คือข้อแรกผ่านไป นะครับไปดูข้อที่12ต่อเลยครับ ข้อที่12นะครับ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก2นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ3ครับ ลักษณะคล้ายๆไหม นะ นักเรียนพิจารณาดูแล้วเอ๊ะมันจะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะลองทำเองก็หยุดวิดีโอแล้วลองทำดูก่อนได้นะครับ ข้อนี้จะ คล้ายกับข้อ11นั่นแหละนะครับเพราะพิจารณาจากตัวส่วนแล้วเป็นไง x กำลัง2บวก2จะมากกว่า0เสมอทุกค่า x เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นครูย้ายข้างได้เลยครับ นะหรือว่านำเอา x กำลัง2บวก2เนี่ยครับไปคูณทั้งอสมการได้ นะก็เหมือนกับย้ายข้างไปเห็นไหม ตัว x กำลัง2บวก2ย้ายขึ้นไปคูณกับ3ได้เลย นะครับตรงนี้ก็จัดรูปสมการนิดหน่อยนะครับคูณกระจายแล้วย้ายข้างเหมือนเดิมนะครับ 3x กำลัง2ย้าย x มาลบนะครับ3คูณ2เป็น6ทีนี้สมการตัวนี้นักเรียนต้องลองดูครับว่าแยกตัวประกอบได้ไหม3x กำลัง2ลบ x บวก6เนี่ยมันแยกตัวประกอบได้ไหมนะครับ ใครที่นั่งลองทดเลขลองทำแล้วอาจจะพบว่าเอ๊ะ ไม่น่าจะแยกได้ นะเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ก็ เรียนไปแล้วนะครับว่าถ้าแยกไม่ได้ทำยังไง ไปเช็คตัว discriminant ใช่ไหมครับเช็คตัว discriminant ว่ามันมากกว่า0หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าข้อนี้เป็นไงครับ discriminant ได้1ลบด้วย4คูณ3คูณ6นะฮะ b กำลัง2ลบด้วย 4ac ติดลบครับ น้อยกว่า0ครับ discriminant น้อยกว่า0แสดงว่าพหุนามที่เรา ได้มานั้น มันจะมีค่ามากกว่า0เสมอทุกค่า x นะเรื่องนี้นักเรียนก็ต้องจำได้นะครับถ้าพหุนามกำลังสองที่หา discriminant แล้วน้อยกว่า0นักเรียนต้องรู้เลยว่าก้อนนั้นจะมากกว่า0เสมอทุกค่า x ด้วย นะครับ ดังนั้นมันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับข้อ 11 ก็คือพหุนามตัวนี้ เป็นบวก ดังนั้นหารทิ้งได้เลยนะครับครูก็เลยเอาไอ้ 3x กำลัง2ลบ x บวก6หารเลยครับ นะมันก็เหมือนกับตัดกันไปนะครับ เหลือ 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ครับ นะ ก็พิจารณาตัวอสมการที่ได้นะครับ 1 น้อยกว่าเท่ากับ 0 จริงไหม ปรากฏว่าไม่จริงครับ ไม่จริงก็เลย ไม่มีคำตอบตอบเป็นเศษว่างนี่แบบนี้ นะเพราะฉะนั้นข้อ 11 กับข้อ 12 จะลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ก็คือมีตัวที่ เป็นพหุนามด้านซ้ายที่มันมากกว่า0เสมอนะครับ ไม่ว่าจะจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ หรือว่าจะเป็นการแยกตัวประกอบไม่ได้แล้ว discriminant มันน้อยกว่า0นะครับ ใช้ลักษณะเดียวกัน แล้วก็ไปพิจารณาตัวที่เราหารแล้วนะครับ ว่าจริงหรือไม่จริงแค่นั้นเอง ผ่านไป 2 ข้อนะครับ ไปต่อครับข้อที่ 13 ครับผม วันนี้อาจจะเร็วด้วยนะฮะ แต่ท้ายๆอาจจะยากนิดนึงนะครับ ไปดูข้อที่ 13 นะครับ โจทย์บอกว่า 11 ลบ 5x ครับ ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ x ลบ2แล้วน้อยกว่าหรือเท่ากับ1ข้อนี้ก็จะมีการแยกตัวประกอบตัวส่วนก่อนนะฮะนักเรียนเห็นแล้วยังไม่ได้แยกตัวประกอบเนี่ย แยกตัวประกอบก่อนเลยนะครับ ข้างบน 11 ลบ 5x เหมือนเดิมนะครับ ตัวล่างแยกแล้วนะครับ ได้เป็น x บวก1กับ x ลบ2นะครับ ตรงนี้ก็จะสร้างเงื่อนไขตัวส่วนไม่เท่ากับ0ขึ้นมาได้นะครับ เป็น x ไม่เท่ากับลบ1กับ2นั่นเองครับ นะอย่าลืมขั้นตอนนี้นะ เวลาเป็นเศษส่วน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะกลับไปทำขั้นตอนเหมือนกับครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ก็คือตัวส่วนต้องยกกำลังสองก่อนนะเราค่อยคูณนะครับ นะนำ x บวก1กำลังสองกับ x ลบ2กำลังสองมาคูณเลย นะครับ แล้วก็ตัดกันใครที่ทำครั้งที่แล้วคล่องแล้วนะครับ ก็จะ ไปได้เร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ 11ลบ 5x คูณกับ x บวก1กับ x ลบ2อย่างละวงเล็บนะครับเพราะมันตัดกันไปตัวหนึ่งนะฮะ ข้างขวาก็จะติดกำลังสองนะครับทำตามขั้นตอนเดิมครับ ย้ายมาลบครับ ดึงตัวประกอบร่วมก็คือ x บวก1กับ x ลบ2ออก ข้างในก็มีการกระจายข้างหลัง <laughs> การกระจายพจน์ข้างหลังออกมานะครับ แล้วก็ลบกันไปนะครับ จัดรูปให้เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้ x บวก1กับ x ลบ2อยู่ข้างหน้า แล้วพจน์ พหุนามกำลังสองด้านหลังเป็นติดลบนะครับ ครูก็ขอเปลี่ยนเป็นบวกก่อน เครื่องหมายน้อยกว่ากลายเป็นมากกว่าแล้ว ทีนี้ปัญหาอยู่ที่กำลังสองตัวนี้จะแยกตัวประกอบต่อได้ไหม ปรากฏว่า ก็แยกไม่ได้ใช่ไหมครับ นักเรียน 13 มันแยกเป็น 1 กับ 13 ได้อย่างเดียวทำไงให้เป็น 4 ตรงกลางไม่มีทางทำได้นะครับ อย่างนี้แยกตัวประกอบไม่ได้ก็ เช็ค discriminant เหมือนเดิม นะครับ discriminant เป็นไงครับ 16 ลบด้วย 4 คูณ 1 คูณด้วยลบ 13 ปรากฏว่าออกมาเป็น 68 ซึ่ง มากกว่า 0 ครับ แสดงว่า ตัดทิ้งไม่ได้นะ ตัวเนี้ย มากกว่า 0 แสดงว่าเราต้องมีค่า x จาก 2จาก <laughs> สมการกำลัง2ตัวนี้นะ ต้องได้ค่า x ออกมา 2 ตัว ซึ่ง ต้องใช้สูตรลบ b ครับ นะ ถ้า discriminant น้อยกว่า 0 เราจะตัดทิ้ง เพราะถือว่าพหุนามตัวนั้นมากกว่า 0 ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ discriminant มากกว่า 0 ทำให้เราต้องไปหาค่า x จาก สมการนี้ นะครับ โดยใช้สูตรลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a นั่นแหละนะครับ นักเรียนก็หามาตามสูตรเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อหามอต้นนะ นักเรียนก็ไปทบทวนเอาเองนะ ใครไม่ได้เรื่องสูตรก็ไปจำสูตรด้วยนะครับ ออกมาเนี่ยนักเรียนจะได้คำตอบตัวนี้ฮะ เป็นลบ2บวกลบกับ root 17ครับ เท่ากับว่าในข้อนี้ครับ นักเรียนจะได้ค่า x ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะครับ ดูตามวงเล็บนะ เรามีวงเล็บ x บวก1 x ลบ2เนี่ย เราก็ได้ค่า x 2 ตัวแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกำลัง2หาค่า x จากสูตรได้อีก 2 ตัว แสดงว่ามี 4 ตัว นะครับ 4 ตัวเนี้ยนักเรียนจะต้องเอามาแทน เอามาวาดกราฟบนเส้นจำนวนนะครับ โดยเรียงตัวเลขจากน้อยไปมาก นักเรียนเรียงดีๆนะ น้อยสุดแล้วค่อยๆไล่มานะครับ 4 ตัวให้ถูกต้องนะ ดูซิถูกไหมนี่มี 4 จุดนะครับ น้อยสุดคือตัวไหนนะครับ นักเรียนคิดนะ ตรงนี้มันมี x เป็นลบ1 x เป็น2นะครับ ตรงนี้ x เป็นลบ2ลบรูท17แล้วก็ลบ2บวกรูท17นะใบให้ประมาณนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นติดลบ2แล้วก็ลบรูท17ครับ ตัวนี้น้อยสุด ไล่ตัวที่มากกว่าขึ้นมาก็ ลบ1นะครับ ตัวที่มากขึ้นไปอีกก็2ครับ แล้วตัวสุดท้ายครับ ก็คือลบ2บวกรูท17นะตรงนี้คิดดีๆนะครับ ตัวรูท17เนี่ย นักเรียนครับ ตัวที่มันจะถอดรูทได้ก็คือตัว ที่ใกล้เคียง17ก็คือ16ใช่ไหม ถอดรูทได้4นะครับ ถ้าเอา4ลบไป2มันจะได้2แสดงว่าถ้าเป็นรูท16เนี่ยมันได้2พอดี ดังนั้นพอมันเพิ่มเป็นรูท17มันก็ต้องมีค่ามากกว่า2นะครับ เวลาคิดจำนวนที่ติดรูทแล้วมันถอดรูทไม่ได้นะ ก็ประมาณค่าเอาแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีค่ามากกว่า2แน่นอน ก็เลยอยู่ตัวที่มากที่สุดที่มากกว่า2นั่นเอง พอถึงตรงนี้แล้วก็จบแล้วครับ ใส่เครื่องหมายตามช่วงนะครับ บวกลบบวกลบบวก4ตัว5ช่วงครับ ไล่จากด้านขวามือเป็นบวกเสมอนะครับ แล้วก็สลับไปเรื่อยๆ นะครับ จากนั้นไปดูที่เครื่องหมายอสมการนะครับอสมการมีเครื่องหมายเป็นมากกว่านะครับ ใส่คำตอบที่ช่วงบวก แล้วก็ใส่จุดโปร่งไว้ก่อนนะครับ ใส่จุดโปร่งไว้ก่อนช่วงบวกก็มีด้านซ้ายตรงกลางแล้วก็ด้านขวานะฮะ ใส่จุดโปร่งไว้ก่อนครับ ทีนี้เครื่องหมายอสมการของเรามีเท่ากับด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปใส่จุดทึบ แต่ก่อนใส่จุดทึบไปดูที่ตัวนี้ก่อนเห็นไหมฮะ จะ ไม่ ตัวสมการคำตอบเราจะ ไม่เอาลบ1กับ2ครับ เพราะฉะนั้นจุดลบ1กับ2ต้องเป็นจุดโปร่ง <coughs> นะครับเป็นจุดโปร่ง2จุดนี้เพราะฉะนั้นจุดที่จะทึบก็เหลือแค่2จุดนี้ที่เป็น square root นะก็ระบายทึบแค่2จุด นะครับเสร็จเรียบร้อยครับตอบเลย เป็นช่วงลบ infinity ถึงลบ2ลบ root 17ปิดนะครับ ช่วงแรก union ช่วงที่2คือเปิดลบ1 2แล้วก็อีกช่วงหนึ่ง union ไปปิดลบ2บวก root 17ถึง infinity ครับเสร็จแล้ว อ่ะ มีความยากขึ้นมานิดนึงในเรื่องของ การหาค่า x ที่ติด root เนาะติด root นะครับ แต่ว่าขั้นตอนกระบวนการทำทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะ ฮะ อ่ะ เหลืออีก2ข้อนะครับ ไปที่ข้อ14เลย ปั๊บ ข้อ14ครับนักเรียนมันแยกตัวประกอบมาให้เราหมดแล้วครับตัวบนก็แยกแล้วนะครับตัวล่างก็แยกแล้วนะครับข้างบนมี x ลบ1 x ลบ2 x ลบ3ข้างล่างมี x ลบ2 x ลบ3แล้วก็ x ลบ4นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ครับ อ่ะตรงนี้ เราจะเริ่มจากตรงไหน อันแรกเลยก็คือตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0นะเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น x ต้องไม่เป็น2 3 4นะครับทีนี้ตัวนี้เป็นเศษส่วนที่แยกตัวประกอบแล้วและนักเรียนสังเกตนะครับมันจะมีตัวที่ตัดทอนได้ครับ พอนักเรียนตั้งเคลื่อนไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อให้สมการมันง่ายนะครับนักเรียนไม่ต้องเอาตัวกำลังสองของตัวส่วนเข้าไปคูณ นะครับถ้าเกิดมันมีตัวตัดได้นะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ เราจะตัดตัวที่ตัดได้ออกนะครับเช่น x ลบ2กับ x ลบ3นี้ตัดทิ้งได้เลยครับ ตัดทิ้งได้เลยนะมันพอมันหารกันมันก็ตัดกันได้ถูกไหมครับ ตัดเพื่อที่ว่าเวลาเราไปคูณจะได้ไม่ต้องคูณเยอะนะถ้าคูณเยอะเดี๋ยวมันก็ จะยากนะครับวันนั้นตัดทิ้งไปก่อนเลยเหลือ x ลบ1ส่วนด้วย x ลบ4น้อยกว่าเท่ากับ0เหลือแค่นี้ครับ พอเหลือแค่นี้ ตัวส่วนจะเหลือตัวเดียวแล้วนะครับแล้วเราค่อยคูณฮะตอนนี้เราก็จะนำ x ลบ4ยกกำลัง2ครับคูณทั้งอสมการนะเป็นติดตัวส่วน x ลบ4ก็เลยต้องยกกำลัง2ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นบวกเป็นลบใช่ปะ คูณเข้าไปครับ x ลบ4ก็ตัดนะเหลือ x ลบ1กับ x ลบ4อย่างละวงเล็บใช่ไหมครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ตรงนี้แก้เป็นอสมการ กำลัง2ธรรมดาเลยนะครับ ใส่จุด1กับ4นะครับแยก ช่วงเป็นบวกลบบวก แล้วเครื่องหมายอสมการเป็นน้อยกว่าครับตอบช่วงลบใส่จุดโปร่งรอไว้นะฮะ แล้ว ถ้าเราจะใส่จุดทึบก็ต้องขึ้นไปดูข้างบนครับว่าทึบที่ไหนได้บ้างนะปรากฏว่า อ้าว ช่วงที่เราได้เนี่ยนะครับมันตั้งแต่1จนถึง4นะครับแต่เราไม่ต้องการอะไรบ้างเราไม่ต้องการ2ไม่ต้องการ3ไม่ต้องการ4เอาละ4เพราะฉะนั้นจุด4เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นจุดโปร่ง นะครับและในช่วง1ถึง4เนี่ย มันรวม2กับ3เข้าไปด้วย แสดงว่าจุด2กับจุด3เราต้องเพิ่มเป็นจุดโปร่งเข้าไปครับ นะครับ จากเงื่อนไขตรงนี้เห็นไหมกับเงื่อนไข ดูเงื่อนไขกับคำตอบของอสมการแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตัว ช่วงของเรามันดันไปรวมตัวที่เราไม่ต้องการเข้าไปด้วย นักเรียนก็เลยต้อง เพิ่มจุดโปร่งครับ2กับ3เข้าไป เราจะไม่เอา2ตัวนี้นะใช้ไม่ได้นะครับไม่งั้นตัวส่วนเป็น0และ มีเท่ากับเนี่ยใส่ทึบได้ตรงไหนบ้างเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่า มันมี1กับ4ใช่ไหมครับในช่วงของเราแล้ว x ไม่ต้องการ4เพราะฉะนั้น4เป็นจุดโปร่งเราก็เติมจุดทึบที่1อย่างเดียว แบบนี้นะครับ เรียบร้อยเพราะฉะนั้น ช่วง ที่เราวาดเป็นช่วงเดียวเนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็น3ช่วงเลยครับ เพราะเรามีจุด2 3ขั้นอยู่นะฮะ คำตอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปิด1ถึง2นะครับแล้วยูเนียนเปิด2 3แล้วก็ยูเนียนเปิด3 4เนี่ยแบ่งเป็นช่วงนี้1ช่วงนี้2แล้วก็อีกช่วงเป็น3หรือถ้าจะตอบแบบง่ายๆนักเรียนอาจจะตอบปิด1ถึง4เลยแล้วก็ไปลบเซต2กับ3ออกก็ได้นะครับ นะเขียนเป็นลบด้วยเซต2กับ3ที่เป็นเลข2ตัวที่เราไม่ต้องการออกก็ได้ นะครับก็จะเขียนได้สั้นลงนะครับหรือจะตอบเป็นช่วงต่อเนื่องกันไปแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเห็นไหมเวลาเช็คเงื่อนไขถ้าเกิดว่าในช่วงคำตอบมีคำตอบที่เราไม่ต้องการก็เลยต้องตัด ตัวนั้นทิ้งด้วยนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อที่15ข้อที่15นะครับ เป็นวงเล็บด้านบน2วงเล็บเป็นกำลัง2ทั้งคู่เลยนะครับเป็น x กำลัง2บวก 3x ลบ10คูณอยู่กับ x กำลัง2บวก x ลบ6นะครับหารด้วย x กำลัง2บวก 2x ลบ15แล้วน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ครับ เพราะฉะนั้นตัวประกอบมีกำลัง2หมดเลยนะฮะแยกออกมาเลยให้หมดเลยครับนี่ ข้างบนนะครับวงเล็บแรกจะแยกเป็น x ลบ2กับ x บวก5อีกวงเล็บหนึ่งก็จะเป็น x ลบ2กับ x บวก3ครับ ข้างล่างก็จะแยกเป็น x ลบ3กับ x บวก5นะครับพอถึงตรงนี้ ไปเช็คตัวส่วนก่อนนะครับว่าห้ามเป็นอะไร x ห้ามเป็น3กับลบ5ครับ จากนั้นค่อยมาดูตัวอสมการว่า หลังจากที่เราแยกแล้วตัดทอนได้ไหมมีตัวเหมือนกันไหมถ้ามีตัวเหมือนตัดได้นะครับปรากฏว่า มีตัวหนึ่ง x บวก5ครับตัดทิ้งก่อน นะครับตัดทิ้งเพื่อให้เหลือแค่ตัวส่วนตัวเดียวคือ x ลบ3ใช่ไหมครับ แล้วก็อย่าลืมนะตัวข้างบนเนี่ยจะสังเกตว่ามี x ลบ2เหมือนกัน2วงเล็บเลยเพราะนั้นครูจับรวมเป็น x ลบ2ยกกำลัง2ครับ นะคูณกับ x บวก3หารด้วย x ลบ3เพราะฉะนั้น เป็นส่วน x ลบ3เอา x ลบ3กำลัง2มาคูณครับเพื่อกำจัดตัวส่วนทิ้ง นักเรียนก็จะได้ x ลบ2ยกกำลัง2คูณ x บวก3แล้วก็ x ลบ3นะครับ พอถึงขั้นตอนนี้ก็ เคยทำไปแล้วนะ แยกให้ดีๆนะครับ เครื่องหมายอสมการมีเท่ากับนะครับ เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบ3 2 แล้วก็3นะครับ เท่ากับลบ3 2 แล้วก็3พอได้ตัวเท่ากับไปแล้ว ไปดูที่อสมการมีตัวกำลังสองครับ ตัดทิ้ง ตัดทิ้งเหลือ2ตัวนี้เอาไปเขียนเส้นจำนวนได้นะครับ ก็จะมีจุดแค่ลบ3กับ3นะ เครื่องหมายเป็นน้อยกว่านะครับ ตอบช่วงลบใส่จุดโปร่งไว้ก่อน ทีนี้พอมีเท่ากับก็จะต้องใส่จุดทึบลงไปนะครับ ใส่จุดทึบตรงไหนได้บ้าง หรือว่าดูเงื่อนไขซิ x ไม่เท่ากับอะไรต้องตัดอะไรทิ้งบ้างนะครับ ดูประกอบกันนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าตัว x ที่เราจะต้องมีอยู่ในคำตอบต้องมีลบ3 2 และก็3นะครับ แต่เงื่อนไขเริ่มต้น x ต้องไม่เท่ากับ3แล้วก็ลบ5นักเรียนดูนะครับ ตัว3มันจะซ้ำกันอยู่แบบนี้ใช่ไหมเราจะยึดเงื่อนไขด้านบนเป็นหลักนะครับ เงื่อนไขด้านบนเป็นหลักก็คือ x ต้องไม่เท่ากับ3นั่นเอง แสดงว่า3ตัวนี้ต้องตัดทิ้งไป นะครับ เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับลบ3ได้เท่ากับ2ได้นะครับ ดังนั้น ตัว2เนี่ยอยู่ในช่วงอยู่แล้วนะครับ ตัวลบ3ต้องเพิ่มเข้าไปในคำตอบ เพราะฉะนั้น จุดทึบอยู่ที่ลบ3ครับ นะอันนี้ครูบอกไปแล้วนะ ตัด3ทิ้งเห็นไหมครับ จุดทึบอยู่ที่ลบ3อย่างเดียว นะครับ จุด3ไม่เอานะครับ ตัดทิ้งไปแล้ว นี่ก็เป็นคำตอบได้เลยนะครับ ตอบเป็นช่วงปิดลบ3จนถึง3เป็นช่วงเปิด เป็นช่วงครึ่งปิดครึ่งเปิดนั่นเอง นะครับ คลิปนี้จะมีแค่นี้นะครับ ก็เวลาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่า รวมๆเนื้อหาก็จะวนๆกันอยู่ในเรื่องของการคูณ เพิ่มเข้าไปในอสมการนะครับ มีทั้งการหารออกนะครับ มีการทั้งคิดเงื่อนไขตัวไหนไม่มีต้องตัดทิ้ง หรือตัวไหนที่มีต้องเพิ่มนะครับ เวลาแก้อสมการแล้วมันไม่มีคำตอบที่เราต้องการเราก็ต้องเพิ่มเข้าไป หรือว่าในช่วงคำตอบมีตัวไม่ต้องการเราก็ต้องตัดทิ้งออกนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะนั้นก็จะจุกจิกจุกจิกแบบนี้นิดนึงนะครับ แต่ว่านักเรียนฝึกทำบ่อยๆครับทำจนคล่องจนชำนาญเนี่ย มันจะเป็น step ขั้นตอนแล้วนักเรียนจะรู้ว่าแต่ละขั้นนักเรียนต้องเช็คอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่กำลังเรียนเรื่องของสมการอสมการอยู่นะครับ นับว่ายากนะ แต่นักเรียนก็ เอาตรงนี้ไปใช้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์เอาไปลองทำลองใช้ดู ถ้าเกิดว่ามันช่วยให้ ทำโจทย์ได้ง่ายขึ้น หรือว่าทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับ ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครมีอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ติชมได้นะครับ เราจะเจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ